เป็นประจำเดือนปวดท้องประจำเดือนหงุดหงิดภาษาอังกฤษพูดยังไง เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะอายเองค่ะ จากช่องเรียนเหอะอยากสอนค่ะ ทุกคนกำลังอยู่ในช่วงติว Tuesday ค่ะอายจะมาติวภาษาอังกฤษทุกวันอังคาร เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด subscribe ไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูประโยคเกี่ยวกับประจำเดือนกันนะคะ มาดูคำศัพท์กันก่อนค่ะคำว่าประจำเดือนนะคะ มีอยู่ สามคำหลักๆ ค่ะคำแรกนะคะก็คือ menstruation คำที่ สอง เป็นคำย่อของมันค่ะก็คือ menses และคำสุดท้ายค่ะ คือคำว่า period สามคำนี้นะคะ แปลว่าประจำเดือนได้ทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะคำศัพท์อีกหนึ่งคำที่สำคัญก็คือคำว่าผ้าอนามัยนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ คือคำว่า sanitary napkin และอีกคำหนึ่งนะคะก็คือกางเกงในอนามัยค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า period pants อันนี้หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะคะ เพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ มันคือกางเกงในกันซึมเปื้อนใส่สำหรับช่วงมีประจำเดือนโดยเฉพาะเลยค่ะ อย่างที่ไอใช้นะคะไอจะใช้เป็นของ Wacoal ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นกางเกงในอนามัยนะคะ ที่ใส่สบายมากๆ แล้วก็มันป้องกันการซึมเปื้อน เพราะว่ามีแผ่นกันการซึมเปื้อนด้วยค่ะ อันนี้นะคะของ Wacoal เขาก็จะมีทั้งแบบ day แล้วก็แบบ night ค่ะ เหมาะกับสาวๆ ช่วงเป็นประจำเดือนมากๆเลยนะคะ แล้วประโยคที่ว่าประจำเดือนมาหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงมีประจำเดือนเนี่ยพูดว่าอะไรได้บ้างนะคะ ประโยคแรกคือ I'm on my period ประโยคที่สอง I have a period ประโยคที่สาม I have my period และประโยคที่สี่นะคะ พูดอ้อมๆได้ว่า it's that time of the month มันเป็นช่วงเวลานั้นของเดือนอยู่ค่ะ แต่จะมีอีกคำหนึ่งนะคะที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินก็คือ พี เอ็ม เอส จริงๆแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าประจำเดือนนะคะ พี เอ็ม เอส ย่อมาจาก premenstrual syndrome ก็คืออาการที่ผู้หญิงเนี่ยมักจะมีอาการหงุดหงิดหรือว่าปวดท้องก่อนประจำเดือนมานั่นเองค่ะ เวลาใช้ในประโยคนะคะ สามารถพูดสั้นๆได้ว่า I have พี เอ็ม เอส ก็คือฉันเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงก่อนมีประจำเดือนนะ ถ้าเราพูดประโยคนี้นะคะ คนที่ฟังเนี่ยก็จะรู้ได้ว่าเฮ้ยช่วงนี้ต้องระมัดระวังคำพูดคำจาการกระทำกับผู้หญิงคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาน่าจะกำลังหงุดหงิดอยู่นะคะ และอีกอาการหนึ่งนะคะก็คือการปวดท้องเมนนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ เราจะพูดว่า I'm having period cramps ก็คือฉันปวดท้องเมนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นประโยคสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ที่เอาไว้พูดเอาใจแฟนเวลาที่แฟนเป็นประจำเดือนนะคะคำถามที่ผู้หญิงจะชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือประโยคที่ขึ้นต้นด้วย do you want me to แปลว่าคุณต้องการให้ผมจุดๆๆไหมนั่นเองนะคะ หลังจากคำว่า do you want me to นะคะ ก็สามารถเติมอะไรไปก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น do you want me to buy you chocolate คุณต้องการให้ผมเนี่ย ซื้อช็อกโกแลตให้คุณหรือเปล่านะคะ ผู้หญิงจะอยากทานช็อกโกแลตมากๆเลยนะคะ เวลาที่เป็นประจำเดือนนะคะ หรืออีกประโยคนึงนะคะ Do you want me to buy you sanitary napkins? ก็คือคุณต้องการให้ผมเนี่ยไปซื้อผ้าอนามัยมาให้คุณหรือเปล่านั่นเองค่ะ หรืออีกประโยคนึงนะคะ ลองใช้คำศัพท์ที่เรียนไปวันนี้มาใช้กันนะคะ
Do you want me to buy you period pants?
ก็คือคุณต้องการให้ผมซื้อกางเกงในอนามัยให้หรือเปล่านั่นเองค่ะ เพื่อนๆเคยใช้คำไหนกันบ้างคะ คอมเมนต์บอกอายไว้ข้างล่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ Wacoal กางเกงในอนามัย Hygieni นั่นเองค่ะ Hygieni นะคะก็มาจากคำว่า hygiene ที่แปลว่าความสะอาดนั่นเองค่ะ ลิงก์สั่งซื้อนะคะสามารถไปดูได้ที่ข้างล่างได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเหมาะกับผู้หญิงในช่วงเป็นประจำเดือนมากๆเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ See you next Tuesday ค่ะ บ๊ายบายค่ะ